พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาบันทึกประวัติศาสตร์กับ Suzuki MotoGP Fan Club Activity ร่วมชมการแข่งขัน MotoGP 2018 สนามที่ 15 ครั้งแรกของประเทศไทย ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 6-8 ตุลาคม 2561 ที่ผ่านมา โดย Suzuki นัดสมาชิก MotoGP Fan Club มาเจอกันที่โชว์รูม Big Bike Suzuki World หน้าโรงงานไทย Suzuki มอเตอร์จำกัด คลอง 4 ถนนรังสิตองครักษ์ โดยมีสมาชิกทั้งหมด 25 คัน ร่วมเดินทางท่องเที่ยวเพื่อชมการแข่งขัน MotoGP ในครั้งนี้ ซึ่งก็มีทั้ง GSX-R 1000R GSX 1300R Hayabusa V-Strom 1000 รวมถึง V-Strom 650 Adventure Touring ยอดนิยมอันดับหนึ่งของ Suzuki ในขณะนี้ ก่อนออกเดินทางก็ได้มีการแนะนำคณะผู้บริหารของ Suzuki ในเมืองไทย ซึ่งก็มีทั้งผู้บริหารชาวญี่ปุ่น ที่เข้ามาประจำการในเมืองไทยของเราเป็นครั้งแรก นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการแนะนำมาแชลขับขี่นำขบวนในการออกทริปครั้งนี้ รวมถึงคุณเลิศศักดิ์นววิมาน กรรมการบริหารของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด ก็ได้ออกมากล่าวต้อนรับสื่อมวลชนและสมาชิกทุกท่านของกลุ่ม Suzuki Big Bike MotoGP ในครั้งนี้ ซึ่งสนามก่อนหน้าที่อารากอนสเปนนั้น ผลการแข่งขันปรากฏว่า Suzuki ทั้งสองคันเข้าเส้นชัยเป็นที่ 3 และที่ 4 อย่างสวยงาม ก่อนออกเดินทางก็ได้มีการทำข้อมูลร่วมกันบริเวณด้านหน้าของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด โดยมีคุณเลิศศักดิ์นววิมาน กรรมการบริหารของซูซูกิร่วมตีธงปล่อยขบวนคาราวานออกเดินทางจากหน้าบริษัทไปยังจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อชมการแข่งขัน MotoGP ครั้งแรกของประเทศไทย ก็จะเห็นว่าสมาชิกของ Suzuki ทริปนี้มีทั้งเจ้า Hayabusa 1300 cc GSX-R 1000 V-Strom 1000 V-Strom 650 รวมถึง SV 650 และ GSX S750 กลุ่ม Suzuki Big Bike Club นั้นวิ่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ลักษณะของการวิ่งก็คือสลับฟันปลา ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานของการเดินทางท่องเที่ยวทางไกลนั่นเอง แล้วก็มาถึงจุดแวะพักเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งรถทุกคันนั้นก็เรียกว่าถังน้ำมันใหญ่โตมโหฬารครับ จะวิ่งรวดเดียวถึงบุรีรัมย์ก็ได้ แต่เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนคลายกล้ามเนื้อจึงต้องการจอดแวะพักเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้ทุกคนได้รีแลกซ์กันเล็กน้อย เพื่อการเดินทางต่อไปนั้นไม่มีล้าจนเกินไป ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่า V-Strom 1000 V-Strom 650 Adventure Touring ยอดขายดีมากครับ หลายคนติดตั้งกระเป๋าท้าย 2 ใบ 3 ใบ เพื่อให้เหมาะกับการเดินทาง สามารถใส่เสื้อผ้าสัมภาระเต็นท์ได้อย่างมากมายทีเดียว อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดิบขายดีเป็นอย่างมากของ Suzuki Big Bike ก็คือ GSX S750 Sport Naked เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 750 cc ราคานั้นถือว่าเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่กำลังเครื่องยนต์ก็ถือว่าล้นเหลือ พลังสูงสุด 112 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที เกือบจะเทียบเท่ากับพลังแรงม้าสูงสุดของ MT-09 ของ Yamaha ขบวนคาราวานของ Suzuki MotoGP Fan Club Activity ในครั้งนี้ก็มาถึงบริเวณด้านหน้าของสนามแข่งขันช้างเซอร์กิตที่บุรีรัมย์ต้องบอกเลยครับว่าตลอดช่วง 3 วันนั้นมีผู้ชมมากมายกว่า 200,000 คน ในส่วนของบูธ Suzuki Big Bike ในวันนั้นก็มีการนำรุ่นต่างๆมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่น รวมถึงการจัดงาน Meet and Greet ระหว่างนักแข่งทั้งสองคนก็คืออเล็กซ์รินและอีแอนโนเน่สมาชิกแฟนคลับของ Suzuki เข้าคิวรอการขอลายเซ็นครับ บางคนเตรียมหมวกกันน็อกมา บางคนก็เตรียมหมวกแก๊ปเสื้อยืด มาให้ทั้งสองนักแข่งได้เซ็นกันอย่างเต็มที่ และคนนี้ก็คือเอียโนเน่ครับมาคนแรก คนที่ 2 ก็คืออเล็กซ์ริน การแข่งขัน MotoGP สนามที่ 14 ที่อารากอนสเปนนั้น ก็ปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยอเล็กซ์รินนั้นเข้าเส้นชัยเป็นที่ 3 ตามหลังผู้นำเพียงแค่ 1 วินาทีกว่าๆเท่านั้นเอง อันดับ 4 เป็นของเอียโนเน่ทั้ง 2 คันครับวิ่งไล่จี้อันดับ 1 อันดับ 2 ได้อย่างตื่นเต้นหวาดเสียวตลอดเกมการแข่งขัน และนี่ก็คือความพิเศษสุดของสมาชิก Suzuki Big Bike ในวันนั้นไฮไลท์สำคัญของ Suzuki ในวันนั้นก็คือการนำเจ้า GSX RR รถแข่ง MotoGP มาจอดตั้งโชว์โดดเด่น ให้ทุกคนได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดแบบมือเอื้อมถึง แต่ว่าห้ามจับแตะต้องครับ นี่คือ GSX RR รถแข่ง MotoGP เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรเต็ม 1,000 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดมากกว่า 240 แรงม้า และก็มีความเร็วปลายที่สูงสุดมากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถแข่งคันนี้เป็นหมายเลข 42 ของอเล็กซ์รินนะครับนักบิดดาวรุ่งดวงใหม่ที่ซูซูกิปั้นขึ้นมาอย่างเต็มที่ในขณะนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปั้นมาวริกบินยเลสขึ้นมาแล้ว แต่ว่าทีมยามาฮ่าก็มาเอาตัวไปซะอย่างนั้น และครั้งนี้ครับอเล็กซ์รินเองก็ถือว่าเป็นผลงานของทีมซูซูกิในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มีหลายคนสงสัยสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับจานเบรกของรถแข่ง MotoGP ว่าทำไมมีสีดำๆนี่ก็คือจานเบรกที่ทำจากวัสดุคาร์บอนนะครับให้การระบายความร้อนที่ดีกว่าจานเบรกโลหะทั่วๆไปดิสเบรกหน้าของ Brembo Monoblock upside down หน้าเป็นของ Öhlins มีกระปุก sub tank swing arm หลังทำจากอลูมิเนียมอลลอยขนาดใหญ่ทรงสามเหลี่ยมคว่ำนะครับและตรงนี้ก็คือชุดคลัตช์แห้งนะครับที่ออกแบบได้แนบชิดกับตัวเฟรมเป็นอย่างยิ่ง เฟรมเป็นแบบ twin spar อลูมิเนียมอลลอยบีบให้แคบลงอย่างมาก ท่อสูตรของ Akrapovic ดูกันชัดๆนะครับว่า swing arm หลังนั้นนะครับมีความใหญ่โตขนาดไหน จานเบรกหลังสังเกตดูเป็นจานเบรกธรรมดา ลูกสูบเดียว เป็นเพราะว่าเบรกหลังนั้นไม่ค่อยได้ใช้ครับยางสลิกหน้าหลังของมิชลินเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital LCD ถังน้ำมันอลูมิเนียม เบาะนั่งสามารถปรับระยะได้ และก็มีส่วนของ fairing ท้ายที่มีความปราดเปรียว ไฟท้าย LED โดดเด่นและสวยงาม ผลการ qualify ที่สนามช้างสกิตในวันนั้น ปรากฏว่าเอโนเน่นั้นทำเวลา qualify มาที่ 6 ขณะที่อเล็กซ์รินนั้น qualify มาที่ 11 และนี่ก็คือ GSX RR รถแข่ง MotoGP ของทีม Suzuki Ecstar บรรยากาศของการชม MotoGP ในวันนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าสนุกสนานตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง ผลการ qualify เอียโนเน่หมายเลข29 ทำเวลามาที่ 6 ออกสตาร์ทในแถวที่ 2 ขณะที่อเล็กซ์รินนั้น qualify ที่ 11 ออกสตาร์ทในแถวที่ 4 สรุปผลการแข่งขันเอียโนเน่หมายเลข29 จบอันดับที่ 11 ขณะที่อเล็กซ์รินนั้นทำงานได้ดีกว่าจบอันดับที่ 6 ได้อย่างสวยงาม ตามหลังที่ 1 เพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ช่วงนี้เราจะมาชมภาพของเจ้า GSX-R 1000R Super Sport 1000 cc รุ่นใหม่ล่าสุดของ Suzuki ได้มีการนำมาวิ่งทดสอบในสนามช้างเซอร์กิตนะครับก่อนหน้าการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นไม่ถึง 2 สัปดาห์ ซึ่งในช่วงนี้เป็นการวิ่งจากโค้งที่ 1 ไปถึงโค้งที่ 3 ทางตรงยาวๆนะครับกว่า 1 กิโลเมตร ดูนะครับว่ามันสามารถทำได้สูงสุดถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะค่อยๆเบรกและก็เข้าโค้งไปอย่างสวยงาม นี่คือ GSX-R 1000R 202 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที เป็นซุปเปอร์สปอร์ต 1000 cc รุ่นเดียวที่มีวาล์วแปรผัน SRVVT หรือ Suzuki Racing Variable Valve Timing และในช่วงนี้มาฟังสัมภาษณ์ของสมาชิก Suzuki Big Bike กันดูครับว่ารู้สึกอย่างไรกับการแข่งขัน MotoGP สนามนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเลออโตแม็กครับพี่ ผมอยู่กลุ่มตัวอ่อนครับ SBK ครับผม วันนี้มาทริปของซูซูกิครับ โห สุดจริงครับพี่ สนุกมากครับ ขอบอกว่างาน MotoGP ครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่ออรรถพล หยัดสุข ชื่อเล่นชื่อเกมครับผม ใช้รถSuzuki DL 1000 XT หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่า V-Strom 1000นะครับ แนะนำของคนที่ชอบขับรถเที่ยวเดินทาง ซึ่ง V-Strom 1000ตัวเนี้ย ตอบโจทย์มากในเรื่องช่วงล่างดี ขับสบาย แล้วก็แรง torque แรงม้าอะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่มันให้มาแบบสมส่วนกัน มาทริปกับ Suzuki ครั้งแรกไทย Suzuki ครั้งแรกครับผม ก็ความประทับใจก็เจ้าหน้าที่staff ทุกคนดูแลดีมากเลยครับ ก็คือแบบมีความประทับใจ แล้วก็ครั้งหน้าอยากจะมาอีก แล้วก็ MotoGP เป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้มาดู ซึ่งสนุกสนุกแบบเหมือนเราดูในทีวีใช่ป่ะ เราจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเราอยู่ในสนาม เราได้ยินเสียงเครื่องยนต์ เราได้ยินเสียงรถ แล้วเราได้เห็นความเร็วที่เขาใช้กันจริง ๆ คือมันตื่นเต้นมากจริง ๆ คือมาดูของจริงแล้วมันเหนือกว่าทีวีนะ ความรู้สึกผม ก็ขอขอบคุณไทยซูซูกิมาก ๆ นะครับ ที่จัดกิจกรรมดี ๆ อย่างนี้ให้กับผมและกลุ่มเพื่อน ๆ ที่มาด้วยกัน <laughs> ก็หวังว่าเดี๋ยวปีหน้า ถ้าเกิดมีโอกาสอยากจะมาอีกครับผม ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของ Suzuki กับการแข่งขัน MotoGP ครั้งแรกของประเทศไทย เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว พบกับผมสุรชัย พันธ์เพิ่มผลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องกล่าวลากันไปก่อน สวัสดีครับ